เดลิเวอรี่ครับ
ผมไม่ได้สั่งนะครับ
เออแต่ที่อยู่ก็ถูกนี่ครับแฟนคุณเป็นคนสั่งอะครับ
อ๋อ แฟนผมไม่อยู่อะครับ เขาไปทำงานต่างจังหวัด คุณน่าจะส่งผิดนะครับ
งั้นก็ไม่ผิดแล้วครับแฟนคุณฝากมาบอกว่า ฟีฟ่าคุณคิดจะแอบไปเที่ยวเหรอ
เออเปล่านะพอดีสบู่ผมหมดอ่ะ ผมก็เลยจะออกไป
ผมมี
เออเปล่าเปล่าพอดีท่อมันเสีย
ผมซ่อมได้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพอดีผมหิวอะจะออกไปซื้ออะไรกินอ่ะ
นี่ไง Delivery ของคุณ
เออแต่ Delivery พวกนี้ครับไม่มีประโยชน์
มีครับ
โอเค ผมไม่ออกไปละ ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวก่อนครับแฟนคุณบอกว่าให้จ่ายค่าของด้วยครับผมสามร้อยยี่สิบบาทครับ
ไม่ใช่ละ แฟนผมให้ผมใช้เงินวันละสามร้อยอ่ะ นี่สามร้อย
เออแต่แฟนคุณบอกว่าคุณแอบเก็บเงินไว้ยี่สิบบาทนะครับผม
คุณจะมาเถียงผมทำไมเนี่ย
อ๋อแฟนคุณฝากมาบอกว่า ฟีฟ่ารอฉันอยู่ที่บ้านดีๆนะไม่งั้นกลับมาจัดการมึงคำพูดของคุณบอกหมดแล้วนะครับอย่าลืมรีวิวให้ห้าดาวผมนะครับทานให้อร่อยนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ